สวัสดีชาว Vogue Thailand นะครับ ผม Porsche Trinity ครับผม relax กันดีกว่า วันหยุดอย่างนี้เรามาพูดถึง accessories หรือว่าสิ่งที่ผมใส่ประจำสิ่งที่ผมใช้ประจำถ้าเกิดใครเห็นผมออกตามงานนะครับเห็นผมใส่สร้อยตัวนี้ประจำสร้อยเป็นจี้ตัว N นะครับ ที่มาที่ไปของสร้อยตัวนี้เนี่ยคือชื่อวงว่า Trinity นะครับผมตัวย่อของมันคือตัว TNT ครับ เราเคยใส่ spoil ชื่อวงตอนที่เรายังไม่เดบิวต์กัน แล้วคือใส่ออกตามงานอะไรอย่างเงี้ยให้คนสังเกตเอาเดาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่พอเดบิวต์มาแล้วเนี่ยผมก็ยังใส่อยู่ครับคือว่ามันจะได้นึกถึงวงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นสิ่งที่ผมพกติดตัวตลอดหรือว่าใส่ตลอดเวลา สิ่งต่อไปครับคือแหวนครับผมมีแหวนอยู่2วง มีแหวนวงหนึ่งใส่นิ้วก้อยครับจำได้ว่าซื้อตอนที่บินไปถ่ายงานที่ต่างประเทศครับผมที่สนามบินแล้วไปซื้อมา อยากหาแหวนนิ้วก้อยใส่ผมเลยซื้อตัวนี้มาแล้วก็ใส่ตลอดครับผมอีกตัวหนึ่งเป็นแหวนที่ผมใส่กับน้องชายครับคือผมซื้ออันนี้วงหนึ่งให้น้องชายใส่ แต่ปกติผมจะใส่แหวนนี้ที่มันหน้าซ้ายครับผมก็จะมีแหวนทั้งหมด2ข้างนะ item ชิ้นสุดท้ายนะครับผมขาดไม่ได้เลยไม่ว่าอยู่ไหนก็ตามนะฮะก็คือ iPad ครับผม iPad ผมเป็นอุปกรณ์ที่มันจำเป็นต้องใช้จริงๆไม่ว่าเราจะเรียนหนังสือหรือว่าเขียนเนื้อเพลงเขียนแรปทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเขียนไอเดียทุกอย่างไว้ข้างใน iPad หมดเลย หรือว่าถ้าเกิดตอน relax เราก็ดูวิดีโอหรือว่าทำรูปคุยงานอย่างนี้ได้หมดเลยครับ นั่นแหละผมว่านั่นคือสิ่งที่ผมใช้ประจำสุดละ ถ้าเกิดมีผมก็น่าจะต้องยกคอมขึ้นมาแล้ว <laughs> accessory ที่ผมใช้ประจำมีแค่นี้ มีสร้อย มีแหวน แล้วก็มี iPad ครับผม แล้วก็ใครดูอยู่ที่บ้านก็ดูแลตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ Peace สวัสดีครับ